เรื่องของไทยกัมพูชา นะเรื่องของไทยกัมพูชาเนี่ยประเด็นสำคัญก็คือ ตอนนี้กัมพูชาเนี่ย นะ เขาก็เที่ยวโพลธนานะ โพลธนาโฆษณาโพลธนาโฆษณาแล้วแต่จะใช้คำไหนได้หมดแหละ นะบอกชาวโลกว่า โอ้ยไทยเนี่ยรังแกเขาไทยมายิงประชาชนนะตายไปหนึ่งเจ็บไปสาม นะแล้ว สิ่งที่สังเกตเห็นก็คือว่า เขมรเนี่ยนะครับเวลาเขาตอบโต้เราเนี่ยไม่ว่าจะโกหกหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะทำกันเป็นระบบระเบียบเลยไปในทิศทางเดียวกันนะครับ เมื่อวานนี้นะครับมันก็มี ประเด็นนะที่กระทรวงกลาโหมกัมพูชาเนี่ยออกแถลงการ ฟ้องชาวโลกนะบอกอ้อโลกเอ๋ย ช่วยประณามไทยหน่อยไทยเนี่ยมากราดยิง คนเขมรในหมู่บ้านไพรจันทร์ นะและบอกว่าทหารไทยเปิดฉากยิงใส่ประชาชนกัมพูชา ในหมู่บ้านนี้นะครับมีพลเรือนได้รับบาดเจ็บนะต่อมาเนี่ยเจ็บแล้วมีตายด้วยเพิ่มไปเรื่อยๆนะ คุณมาเน็ต เอาไล่มาตั้งแต่คุณมาเน็ตก่อนนายกรัฐมนตรีกัมพูชา โพสต์เฟซบุ๊กตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะบอกว่าขอประณามการใช้ความรุนแรงของไทยต่อพลเรือนผู้บริสุทธิ์ชาวกัมพูชาในหมู่บ้านไพรจันทร์นะในตัวเลขของคุณมาเน็ตเนี่ยบอกว่าบาดเจ็บสามเสียชีวิตหนึ่ง นะเขาก็ เลื่อยมานะไล่ยาวมาเลยเป็นตุเป็นตะเลยบอกว่าเนี่ยสิ่งที่ทำนั้นขัดหลักมนุษยธรรมขัดเจตนารมณ์แห่งความร่วมมือทั้งสองฝ่ายที่ตกลงกันไว้นะว่าจะแก้ปัญหาด้วยสันติวิธีเรื่องของ ข้อตกลงร่วม เจ บี ซี แล้วก็เรียกร้องให้ไทยเนี่ยยุติการใช้กำลังต่อพลเรือนชาวกัมพูชาในหมู่บ้านไพรจันทร์ทันทีรวมทั้งยุติการใช้กำลังเพื่อการแก้ปัญหาพิพาทชายแดนระหว่างทั้งสองประเทศนะแล้วก็เรียกร้องให้มีการเปิดการสอบสวนอย่างอิสระในกรณีนี้ แล้วก็ เรียกร้องให้มีการเข้าร่วมจากฝ่ายต่างประเทศที่มีความเชี่ยวชาญเพื่อแสวงหาความจริง นะ คือพอคุณมาเน็ต นายกเขามีธงแบบนี้ปุ๊บเนี่ย ก็ ไม่ต้องไปเดาอะไรหรอกครับว่าหน่วยงานต่างๆกัมพูชาระดับรองรองลงมาเนี่ยเขาก็จะมาพูดเป็นทำนองเดียวกันไม่ว่าจะเป็น คุณมาลีไม่ใช่สิมาลีโสเจตานะโฆษกของกระทรวงกลาโหมนี่เขาก็ออกมาอ่านแถลงการของกระทรวงกลาโหมนะระบุเลยว่าเหตุเกิดเมื่อเวลาเท่าไหร่ สิบห้านาฬิกาห้าสิบนาทีกองทัพไทยได้โจมตีพลเรือนนะ นี่หนักครับหนักข้อเข้าไปใหญ่เลยนางมาลีเนี่ยนะครับบอกว่าการโจมตีเกิดขึ้นหลังจากที่กองทัพไทยดำเนินการอย่างต่อเนื่องมาหลายวัน มีเจตนาที่จะยุยงปลุกปั่นให้เกิดการปะทะนะคือมันบอกว่าไทยเราเนี่ยดำเนินการต่อเนื่องคืออะไรโจมตีต่อเนื่องมาหลายวัน โอ้โหนี่สตรอมากเลย นะ โจมตีต่อเนื่องมาหลายวัน แล้วก็ประณามการกระทำของไทยอ้างว่าไทยเป็นฝ่ายละเมิดถ้อยแถลงที่มีการลงนามร่วมกันระหว่างทั้งสองประเทศ กระทรวงกลาโหมกัมพูชาประณามการกระทำอันโหดร้ายไร้มนุษยธรรมนี้อย่างรุนแรงนะครับคือทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย เขาก็ลงรายละเอียดแล้วก็สรุปว่าไทยเราเนี่ยละเมิดข้อตกลงนะแล้วก็โฆษณาบอกชาวโลกไปนะฮะอันนี้คือสิ่งที่เราเห็นจาก กระบวนการของการทำงานของฝั่งกัมพูชานะครับไม่เพียงเท่านั้นนะครับ ส่วนกลางก็โฆษณาไปใส่ร้ายไทยไป ในพื้นที่ นะล่าสุดในพื้นที่เนี่ยนะครับเช้าวันนี้เนี่ยนายอุมราตรีผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตียเมนเจยของเขมรนะครับแล้วก็มีทหารกัมพูชาด้วยนำคณะผู้สังเกตการอาเซียน หรือว่า เอ โอ ที ลงพื้นที่อย่างเร่งด่วนเพื่อตรวจสอบอาการบาดเจ็บของพลเรือนชาวกัมพูชาสามรายที่กำลังรักษาตัวอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู โรงพยาบาลมิตรภาพกัมพูชาญี่ปุ่นที่ เมืองมงคลบุรีนะครับ นายอุมราตรีเนี่ยนะครับ ได้พยายามบิดเบือนและให้ข้อมูลที่เป็นเท็จแก่คณะผู้สังเกตการอาเซียนโดยกล่าวอ้างว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดจากการที่ทหารไทยกราดยิง นะ ทหารไทยกราดยิง พลเรือนชาวกัมพูชาที่หมู่บ้านเปรยจันหรือปลายจันจังหวัดบันเตียเมนเจย นะ คือมันก็โกหกกันเป็นทอดๆเลย นะโกหกกันเป็นทอดๆกราดยิงนี่คือมันต้องแบบโอ้โหยิงกันรัว สะบั้นหันแหลกเลยนะ มันใช้คำนี้ไม่ได้นะอุมราตรีเนี่ยอย่าไปเปลี่ยนชื่อเป็นอม อมอะไรดีอมซนตีนนะเออพูดให้เป็นสำเนียงเขมรหน่อยอมซนทีน นะ โกหกหน้าด้านๆเลย ทีนี้มาดูทางฝั่งไทยบ้าง นะ ฝั่งไทยเองเนี่ยนะครับกระทรวงกองทัพบกไทยเราเลยนะครับโดยโฆษก ของกองทัพบกพลตรีวินไทยสุวารี ก็ออกมาตอบโต้แถลงการของกัมพูชานะครับบอกว่าแหมมันเป็นวิธีการเดิมๆ ของกัมพูชานะที่ เริ่มจากการสร้างสถานการณ์บิดเบือนและออกมาให้ข่าว ตามแผนที่วางเอาไว้ ข้อเท็จจริงก็คือ ทหารกัมพูชาเนี่ยใช้อาวุธปืนยิงเข้ามายังฝั่งไทยในพื้นที่ชายแดนบริเวณบ้านหนองยาแก้วอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ว ฝ่ายไทยจึงได้เข้าแนวกำบังและทำการยิงตอบโต้ไปยังจุดที่มีการยิงเข้ามา ใช้กำลังเท่าที่จำเป็นตามหลักกฎการใช้กำลังเพื่อระงับเหตุและปกป้องอธิปไตยของชาติ รวมถึงความปลอดภัยของกำลังพลในพื้นที่ และการยิงตอบโต้ของฝ่ายไทยกระทำด้วยความระมัดระวัง โดยทำการยิงไปในทิศทางที่อาวุธ จากฝั่งตรงข้ามยิงเข้ามานะครับเป้าหมายก็คือ กำลังพลของกัมพูชาที่ ปฏิบัติหน้าที่อยู่นะครับก็พยายามไม่ให้กระทบกระเทือนต่อพื้นที่ของพลเรือนหรือประชาชนโดยเด็ดขาดซึ่งการใช้อาวุธตอบโต้เป็นทางเลือกสุดท้ายในสถานการณ์ดังกล่าวและฝ่ายไทยก็ได้ทำการหยุดตอบโต้ทันทีในภาวะ การคุกคามของกัมพูชาสิ้นสุดลงคือพูดได้ง่ายว่า กัมพูชานั้นยิงมาก่อน เราก็ยิงตอบโต้ไปตามสมควรแก่เหตุและยิงไปไหนยิงไปยังจุดที่เราวิเคราะห์แล้วว่ามันมีเสียงปืนมาจากฝั่งนั้นก็ยิงไปตรงทิศทางนั้นเราไม่ได้ยิงมั่วไม่ได้กราดยิง นะเมื่อเสียงปืนจากฝั่งตรงข้ามหยุดเราก็หยุดนะเนี่ยอันนี้เป็นการชี้แจงนะครับเพราะฉะนั้นไอ้การ การมากล่าวหา เราว่าเปิดฉากยิงยั่วยุละเมิดข้อตกลงหยุดยิงเนี่ย ทุกอย่างไม่เป็นความจริงทั้งสิ้นนะไม่เพียงเท่านั้นนะครับพลตรีวินไทยบอกว่าการที่กัมพูชาเปิดฉากยิงโดยอาศัยชุมชนเป็นพื้นที่กำบังเข้าข่ายการใช้โล่มนุษย์ผิดหลักมนุษยธรรมแสดงถึงความไม่ใส่ใจในชีวิตของประชาชนกัมพูชาแม้แต่น้อยนะฮะอันนี้ก็เป็นการ ตอบโต้ ในเชิงข้อมูลข่าวสารของกองทัพบกของไทยนะครับ ในขณะที่ กองทัพภาคที่หนึ่งนะก็ได้ชี้แจงนะครับลงรายละเอียดเหตุประทะชายแดนที่จังหวัดสระแก้วแล้วก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งเหมือนกับโฆษกทบแล้วครับว่ากัมพูชาเนี่ยเริ่มก่อน ฝ่ายไทยก็ตอบโต้เพื่อระงับเหตุนะฮะ ก็ เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวานเวลา สิบหกนาฬิกาสิบนาทีเกิดเหตุใช้อาวุธปืนยิงมาจากฝั่งกัมพูชาคาดว่า เป็นอาวุธปืนเล็ก เอ เค สี่สิบเจ็ด จำนวนประมาณสามสิบนัดนะอ่าก็ก็ยิงเตือนไป นะครับนะไม่มีอะไรนะ